โอเคครับ งานติดตั้งลงรถเรียบร้อย เดี๋ยวทดสอบ 4 step นะครับ เริ่มที่ step แรกเช็คเฟสลำโพงนะครับ มาไปกันอย่างด่วนเลยนะฮะ วันนี้ติดตั้ง เริ่มตั้งแต่บ่ายนะครับ คันนี้มาบ่ายแล้วนะครับ ติดตั้งมา 4 ชั่วโมงนะครับ แผงประตูหน้านะครึ่งท่อนใหญ่นะครับ 8644 แผงหลังก็ 8644 ครับ ฝั่งซ้ายเราเช็คทำการเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเช็คฝั่งขวาให้ดูนะครับ
โอเค
เฟสลำโพงถูกต้องนะฮะ นะครับ ทดสอบ sound light ครับ ปิดเปิดไฟครับ เห็นงานหุ้มเป็นดำขาวนะครับ สวยๆแบบนี้ครับ เปิดไฟฮะ มาดู
เซอร์ไพรส์วันหยุดกับพิซซ่าสุดพิเศษและโค้กไม่มีน้ำตาลสูตรสำเร็จมือพิเศษของผม
งาน wiring กันนิดนึงนะครับ งาน wiring สายสวยงามนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ทั้ง power amp ทั้ง กระบะแอมนะครับ รวมถึง power amp ใต้เบาะนะฮะ งานเข้าสายแบบนี้ฮะ wiring สวยงามครับ เดี๋ยวทดสอบ นะครับ ในส่วนของ System ครับ แสงสีเสียงนะครับ นี่ฮะ งานเข้าสายเก็บงานแบบนี้นะฮะ เรียบร้อยเลยนะครับ Power amp ในระบบ 3 ตัว 1 2 และ 3 นะครับ มา ทดสอบนะครับในส่วนของ เสียงครับ อันนี้เปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่ด้วยนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band นะครับ เราจะเห็นว่านะครับลำโพงประตูหน้านะครับ นี่ฮะ6นะครับ แล้วก็ 8 นิ้วได้ยินเสียงอยู่ power ตัวนี้ทำงานอยู่นะครับ เป็น power amp ตัวที่ 1 นะครับ เช่นกันนะครับ เราจะได้ยินเสียงลำโพง 8 นิ้วและ 6 นิ้วด้านหลัง รวมถึง tweeter ด้วยนะครับ บ่งบอกถึงอะไรครับ บ่งบอกถึง power amp ตัวนี้ทำงานนะครับ System ถูกต้องนะ ไฟเข้า capa นะครับ รวมถึง 1,500.1 นะครับ เราจะได้ยินเสียง sub bass ทำงาน ก็แสดงว่า power amp ตัวนี้นะครับทำงาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะฮะว่าระบบจะผิดพลาดนะครับ เราทดสอบให้ก่อน รวมถึงหลังจากที่เราประกอบรถเรียบร้อยเราทำการวิ่งทดสอบนะครับ ว่าจะไม่ได้ยินเสียงรบกวน ไม่ว่าจะเป็นเสียงหวีดหวิวนะฮะ เสียงกดแตรเสียงกดกระจกไฟฟ้านะครับ รวมถึงอาการโขก เพราะเราทำการ damp ให้อย่างดีนะครับ โอเคนะครับ 4 step ผ่านไป เดี๋ยวเราส่งงานกันอีกหนึ่งบทเพลงเลยนะครับ โอเคครับ ติดตามรับชมในคลิปต่อไปฮะ